นี้องค์ประกอบในร่างกายของเรานะฮะตาหน้าทุกอย่างเนี่ยครับอะไรคิดว่าสำคัญที่สุดในเรื่องของการแสดง
ทั้งหมดทั้งหมดทุกอย่างสำคัญหมดเลยเครื่องมือของนักแสดงไม่มีอะไรเลยนอกจากร่างกายเสียงแล้วก็ใจคือเราจะไม่สอนให้นักแสดงเป็นคนอื่นแต่เราจะสอนให้นักแสดงอ่ะหาคนอื่นที่อยู่ในตัวเราให้เจอกุญแจหลักของนักแสดงมีแค่สองดอกที่เราจะไขไปอยู่ใน character ไหนก็ได้ อันนึงคือเรื่องของจินตนาการคุณต้องสร้างความจินตนาการแล้วคุณเชื่อกับจินตนาการนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไปเอาเรื่องในอดีตของคุณมาเลยก็ได้เอาเรื่องใหม่นี่แหละแต่สร้างขึ้นมาด้วยตัวเองอันที่สองคือความต้องการความต้องการคือฉันต้องการทำอะไรเพื่ออะไรดาการดากับไข่ย้อยไข่ย้อยบอกรักดาการดาความต้องการของไข่ย้อยคืออะไรต้องการเห็นเขาบอกว่าฉันรักเธอกลับนั่นคือสิ่งที่ไข่ย้อยคาดหวังถ้าคุณโฟกัสอยู่ที่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆคุณจะไม่หลุดคุณจะไม่ตื่นเต้นเราก็ต้องหาให้เจอว่าตัวละครต้องการอะไร
แล้วที่นัดคุยอ่ะ มีเรื่องอะไร
ฉันรักแกว่ะ
เฮ้ยรู้ไหมอ่ะการแสดงมันให้อะไรมากกว่าที่เราคิดจริงๆนะเว้ยในช่วงนี้เลยท็อปไฟ
ฮะ โกรธใครปะเนี่ย
เปล่า เล่นเล่นอยู่แสดงอยู่
อ๋อ
ทำไม
อ๋อบ้า
ไม่ดีเหรอ
มาถึงช่วง Top ไฟว์ กันแล้วนะครับ คุณผู้ชมทราบกันหรือไม่ครับว่าการแสดงช่วยพัฒนาศักยภาพทางความรู้สึก และพัฒนาในเรื่องของจิตใจของคนด้วยครับ เรียกว่า Drama Therapy ครับ มาดูกันอย่างแรกเลยครับ การใช้การแสดงเพื่อบำบัดกลุ่มคนที่ติดยาเสพติดและสุราครับ Drama Therapy ช่วยให้พวกเขาได้คิดทบทวนในสิ่งที่ผ่านมา ให้พวกเขาเชื่อว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะเป็นคนดีตระหนักถึงคุณค่าของตนเองได้ครับ และยังช่วยให้คนกลุ่มนี้มองเห็นโทษของการใช้ยาเสพติดอีกด้วยครับอย่างที่สองครับ เราสามารถใช้การแสดงเพื่อไปบำบัดกลุ่มคนที่ก่ออาชญากรรมได้ครับ เพราะว่าจะทำให้พวกเขาเกิดความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันครับ ไม่ใช้กำลังในการแก้ไขปัญหา ได้ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วก็ช่วยให้คนกลุ่มนี้เริ่มที่จะต้องการการยอมรับและให้อภัยจากสังคมอีกด้วยครับ แบบที่สามครับ การใช้การแสดงเพื่อบำบัดกลุ่มผู้สูงอายุการแสดงแบบนี้นะครับจะช่วยให้พวกเขารู้ว่าแม้สภาพร่างกายจะถดถอยไปบ้าง แต่เขายังสามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง ช่วยดึงให้ความมั่นใจในตัวของเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ มาแบบที่สี่ครับ การใช้การแสดงเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้ใหญ่ Drama Therapy จะช่วยสะท้อนให้เห็นข้อบกพร่องของผู้ที่มาบำบัด ช่วยดึงความมั่นใจของตัวเองกลับมาครับ แล้วก็จะทำให้ยอมเปิดใจกับตัวเองและคนรอบข้างมากขึ้น พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจที่จะก้าวต่อไปในสังคมครับและอย่างสุดท้ายครับ การใช้การแสดงเพื่อพัฒนาศักยภาพของเด็กครับ เด็กบางคนไม่กล้าที่จะแสดงออกต่อหน้าคนอื่น ไม่กล้าเข้าหาคนอื่น Drama Therapy นี่แหละครับ ที่จะสามารถบำบัดโดยการนำสิ่งของมาใช้เพื่อให้เกิดแรงจูงใจ แล้วก็ทำให้เด็กอยากที่จะมีส่วนร่วมทำให้พวกเขาเหล่านั้นได้เกิดจินตนาการ และก็ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองขึ้นมา และก็สามารถแสดงออกให้คนอื่นดูได้ครับ
อย่างนี้จำเป็นครับนักแสดงทุกคนจะต้องเรียนการแสดง
จำเป็น
จำเป็น
การแสดงคือศาสตร์
ครับผม
คือศิลปะ เหมือนคุณเป็นหมอคุณก็ต้องไปเรียนอ่ะการที่คุณจะไปเป็นนักแสดงไม่ใช่เพียงเพราะคุณมีรูปร่างหน้าตาดีแค่นั้นน่ะคุณจะต้อง ให้ความสำคัญกับอาชีพของคุณด้วยฝึกปรือพัฒนาตอนที่เราไปเรียนคนที่มาเรียนคลาสเดียวกับเราอ่ะ เป็นนักแสดงละครบรอดเวย์ของที่อเมริกาเลยนะ
ครับผม
อายุหกสิบปีอ่ะเข้ามาเรียนอ่ะคือมาเรียนแบบ เพื่อฟื้นตัวเองตลอดเวลาเพราะการแสดงมันคือการเรียนรู้ที่จะรู้จักตัวเองค้นหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองตลอดเวลา
คิดว่าเสน่ห์ของการแสดงนะครับที่คุณความรู้สึกมันอยู่ตรงไหนครับ
จริงๆในชีวิตเราอ่ะมันสั้นอ่ะเราอาจจะไม่เคยเป็นนักบินอวกาศเราอาจจะไม่เคยเป็นคุณครูเราอาจจะไม่เคยเป็นเด็กสลัมพิการแต่เมื่อเป็นนักแสดงแล้วคุณมีโอกาสได้เป็นคนเหล่านั้นทั้งหมดอย่างเราจะไปเล่นเป็นใครหนึ่งคนอย่างเงี้ยเราก็ต้องศึกษาเขาถูกไหมพอเรารู้จักลึกเข้าไปเราเท่ากับประสบการณ์ชีวิตเราก็เพิ่มมากขึ้น
อย่างนี้การเรียน acting อย่างเงี้ยครับสมมติว่าคนที่มาเรียนไม่ได้อยากที่จะเอาไปใช้ในแสดงในหนังละคร
อืม
ครับ
หรือทีวีแต่อยากที่จะมาใช้กับการปรับปรุงชีวิตของตัวเองเช่นเรื่องของบุคลิกภาพหรืออะไรเงี้ยมัน
อืม อือฮึ
อืม
ใช้ได้ไหมครับ
ได้ไหม
ได้สิได้เพราะว่าคนที่บุคลิกภาพไม่ดีเพราะอะไรเขาไม่มีโฟกัสคุณลองไปสังเกตดิพวกเพื่อนที่จะแบบ เสีย self ตลอดเวลาที่จะแบบว่าครับคือเขาไม่โฟกัสกับอะไรเลย
ครับ
เออเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องสนใจหรือจับประเด็นอะไรนักแสดงที่ดีต้องมีโฟกัส
ครับ
ตัวละครต้องมีความต้องการอะแต่ถ้าคุณไปโฟกัสข้างนอกคุณจะเล่นดีไหมคนดูจะชอบฉันไหมพุ่งกับอันนี้มันกลายเป็นความคิดของนักแสดงไม่ใช่ของตัวละครมันมันเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้อยู่แล้วถ้าคุณโฟกัสผิดที่ชีวิตก็เหลวแค่นั้นเอง
อย่างบุคลิกภาพสมมติว่าผมหลังโกงเงี้ย
โอเค
จะทำยังไงให้สามารถปรับบุคลิกภาพของคนที่มาเรียน
จำ จำที่จำที่เอาในแง่ของภายนอกก่อนนะคะแค่จินตนาการนะกระดูกสันหลังยาวไหล่กว้างแล้วให้มีความรู้สึกว่าพลังของเราออกตั้งแต่ตรงต้นขาเนี่ยออกไปข้างหน้าเป็นลักษณะเหมือนแบบพุ่งไปข้างหน้านี่คือท่าเตรียมพร้อมของนักแสดงแล้วจะเป็นท่าที่มีพลังมากมันจะแบบมันจะแบบเนี่ยโหของ
ครับ
ของเปยยังจินตนาการไม่ดีพอซันนี่มันจินตนาการดีอ่ะ มันจะแข็งแรงขึ้นมาโดยอัตโนมัติท่านี้
สมาธิ
พอเราฝึกอันนี้มันจะเป็นมันจะยากแรกๆมันเหมือนกับตอนเราขับรถเกียร์ธรรมดาค่ะ
ครับ
มันมันยังไม่เป็นสมาธิมันยังไม่เป็นธรรมชาติที่สองของเรามันเราก็จะต้องโฟกัสแต่พอเราทำจนชินอ่ะมันจะเป็นไปเองโดยธรรมชาติ
พี่เงาะมีนักแสดงคนไหนที่แบบว่าชื่นชอบส่วนตัวไหมครับในเรื่องของการแสดงของเขา
เอ่อในไทยทั้งโลกนะคะ
ในทั้งทั้งโลกเลย ทั้งโลก
เราชอบหลายคนอยู่เหมือนกันนะคะชอบชอบเมอริล สตรีปคือเขาเป็นคนที่พลิกตัวเองได้หลายแนวแล้วเขาเขาจริงเออหรืออย่าง เคสอย่างเงี้ย
เคทวินสเลต
วินสเลต
ใช่เวลาเราชอบนักแสดงเราจะดูที่ว่าพอเราเห็นปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะสามารถ connect ให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีจริงว่ะแบบเนี้ย
ครับ
เราจะไม่ชอบนักแสดงที่เล่นเป็น เป็น pattern คือ plan ตัวเองมาเรียบร้อยแล้วว่าจะต้องแบบเสียใจก็ กลืนน้ำลาย ถอนหายใจ ก้มต่ำสี่สิบห้าองศาอะไรแบบเนี้ยดูหนังอยู่เงี้ยแล้วซีนเนี้ยคนนี้เล่นอย่างเงี้ย พอสเลย ถ้าเป็นฉันฉันจะเล่นไงหยุดเลยใช้เวลาอยู่กับตัวเองเล่นเองเลย
อ่า
เอออย่างนี้เลย
ผมก็เป็นนะอันนี้ผมเป็นแต่
แล้วเราไม่
ใช่ไหม
ว่าใช่ผมเป็นแต่ว่าไม่ไม่ถึงขนาดออสแต่ว่าคิดคิดคิดไปด้วยดูไปด้วยว่าถ้าเป็นจะเล่นยังไง การคิดมันง่ายแต่การกระทำมันยาก และยิ่งถ้านำความคิดนั้นมาทำให้สำเร็จมันเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในโลก โยฮัน วอล์ฟกัง ฟอน เกอเท
แล้วอย่างอย่างพี่ง้อเนี่ยอยู่การแสดงที่สอนให้เขารู้จักที่จะแสดง
ครับผม ครับ
ถามว่าไอ้การที่อยู่ในแบบนี้ครับมันให้อะไรกับพี่ง้อรู้สึกว่าเห็นผลในปัจจุบันบ้างครับพี่ง้อ
ครับ
โอ้เยอะเลยเวลาเราเวลาเราสอนคนอื่นอ่ะ
ครับ
มันจะสอนตัวเองกลับด้วยเราพูดอะไรออกไปในในเชิงที่ว่าแนะนำเขาอ่ะมันก็เหมือนกับแนะนำตัวเองหรือย้ำตัวเองด้วยว่าเธอก็ต้องทำแบบนั้นเหมือนกันนะเธอก็ควรทำแบบนั้นเหมือนกันนะยิ่งถ้านักเรียนที่แบบมีพลังเยอะเราให้เขาเท่าไหร่เขาจะส่งกลับเรามาเท่านั้นเราไม่ได้เอาไปให้เขาอย่างเดียวเขาจะส่งกลับมาด้วยบางทีสอนเสร็จปุ๊บรู้สึกโหวันนี้มีพลังจังเลยอะไรเงี้ยเพราะเด็กเต็มที่มาก
แสดงว่ามันมีเรื่องของอารมณ์ส่งต่อด้วยป่ะครับ
แน่นอนเคยมีครั้งหนึ่งไปตอนที่ไปเรียนที่เมืองนอกในเรื่องเขาเป็นเลสเบี้ยนแล้วเขามาแอบชอบเราอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะพูดว่า I love